วันนี้กกตจับมือกับกระทรวงมหาดไทยครับประกาศคิกออฟการเลือกตั้งการเลือกสวสองร้อยคนโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้กกตบอกว่าแม้ว่าประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ในการไปเลือกตั้งโดยตรงแต่เราสามารถจะมีสิทธิ์ร่วมในการไปร่วมสังเกตการณ์ได้กกตย้ำนะครับว่าในการเลือกตั้งทุกระดับตั้งแต่อำเภอจังหวัดทั้งประเทศจะมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนแต่ถามว่าในการเลือกสวปีนี้แตกต่างจากทุกทุกครั้งที่มีมาในประเทศไทยจนหลายคนบอกว่าเป็นการเลือกสวที่พิสดารและซับซ้อนที่สุดในโลกก็ว่าได้พิสดารอันดับแรกก็คือว่าในการไปแนะนำตัวของสวก็คือว่าเนี่ยการแนะนำตัวของสวทำได้แค่ไหนทำได้แค่ว่ามีอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่สี่สิบปีขึ้นไปห้ามบอกว่าเราจะทำอะไรถ้าบอกว่าเราจะทำอะไรจะไปแก้กฎหมายจะไปปราบปรามโน่นนี่นั่นเข้าข่ายถูกเพิกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้งหรือใบดำตลอดชีวิตการเลือกสวจะไม่เหมือนกับการเลือกสสนะเลือกสสเนี่ยสามารถที่จะไปหาเสียงขอคะแนนโฆษณาเสนอนโยบายแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์ได้ซึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขของการเลือกสสซึ่งเราผ่านมาแล้วแต่สวทำไม่ได้นะจ๊ะหลายคนบอกว่าการเลือกสวครั้งนี้มีคนกลุ่มไหนบ้างที่จะผ่านการคัดเลือกก็คือว่าเป็นการเลือกผ่านตัวแทน ยี่สิบ กลุ่มวิชาชีพแล้วมีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วทุกคนที่จะไปสมัครเลือกสวต้องจ่ายตังค์นะ สองพันห้าร้อย บาทถือไปเลยใครมีตังค์สามารถที่จะสมัครได้ส่วนจะได้รับเลือกหรือไม่อันนี้ไม่รู้เพราะว่าการเลือกที่พิสดารมากเริ่มจากการเลือกด่านแรกเนี่ย เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอ ทั่วประเทศไทย เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอด่านแรกนะครับก็จะมีการเลือกกันเองภายใน ยี่สิบ กลุ่ม ยี่สิบ กลุ่มเนี่ยก็จะเลือกมา ห้า อันดับแรกของแต่ละกลุ่มเนี่ยถือว่าผ่านหลักเกณฑ์รวมไปแล้วเนี่ยฮะ ทั้งทั่วประเทศทุกอำเภอเนี่ยจะได้ผ่านการเลือก ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ คน อันนี้ก็ปวดหัวแล้วนะ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ คนเข้าสู่รอบลึกก็คือรอบระดับจังหวัดครับเราก็จะไปเลือกรอบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกันก่อน ห้า อันดับแรกถือว่าได้รับเลือกของแต่ละกลุ่มที่สำคัญฮะขั้นต่อมาเลือกสมัครต่างกลุ่มได้ตรงนี้แหละหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการฮั้วกันเกิดขึ้นในการเลือกสวหรือไม่แล้วระดับจังหวัดครับก็จะได้ผู้แทนมา สามพัน กับอีก แปดสิบ คน ยังไม่จบนะก็จะมีการคัดเลือกในการเข้ารอบอีกครับก็จะมีการเลือกในระดับประเทศครับระดับประเทศเนี่ยก็จะมาเลือกกันเองผ่านด่านเข้ามา สามพัน กว่าคนก็จะเลือกกันเองภายในกลุ่มเดียวกันแบ่งสายรอบละไม่เกินแปดร้อยคนแล้วก็มีการจับสลากอีกสี่สายเลือกผู้สมัครต่างกลุ่มไขว้กันได้อันนี้คนก็กลัวว่าจะมีการหัวเหมือนกันอ่าแล้วก็ปวดหัวแทนประชาชนในฐานะที่เราเป็นคนไทยสุดท้ายก็จะได้มาไม่เกินสองร้อยคนแล้วที่สุดครับสองกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีการเลือกสวประกาศผลการรับรองของกกต.หลายคนถามว่าขั้นตอนในการเลือกแบบนี้ประชาชนจะเข้าใจไหมกกต.บอกว่ามีการประกาศระเบียบของการเลือกสวเนี่ยขึ้นไปในเว็บไซต์ของกกต.แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ร่วมในการเลือกสวครั้งนี้หลายคนบอกว่าสวไปทำหน้าที่อะไรสวมีหน้าที่แบบนี้ครับคือสวชุดนี้ไม่มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกเหมือนกับสวชุดคสชสองร้อยห้าสิบคนนะแต่สวชุดนี้ก็จะไปผ่านร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งให้ความเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือต้องใช้เสียงหนึ่งในสามที่สำคัญเห็นชอบแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระแล้วก็ตรวจสอบฝ่ายบริหารหลายคนถามว่าจะมีสภาผัวเมียไหมล่ะและจะมีตัวแทนของสสเข้ามาสมัครไหมล่ะมีตัวแทนของพรรคการเมืองเข้ามาสมัครไหมตอนนี้ต้องจับตาเพราะเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศต้องตรวจสอบแม้ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกแต่ทุกอำเภอทุกจังหวัดและไปจับจ้องใครเห็นความผิดปกติถ่ายคลิปถ่ายรูปมากกต.บอกว่าตรงนี้แหละจะใช้เป็นหลักฐานครับ
ค่ะ